สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับอุ้ยอากาศที่นี่หนาวมาก ลมแรงมากทีเดียวครับ ซากุระบานเต็มไปหมดเลยอุ้ยคนญี่ปุ่น โอ้ยโอเคสกิเด
ทำอะไรกัน 4:30ไม่กลับบ้านกลับช่องไง เปิดแอร์กันอยู่2คนเนี่ย อย่าลืมปิดด้วยนะครับ
ครับ กลับบ้านดีๆนะครับหัวหน้า ไอพี่สองทำไมพี่ไม่เช็คก่อนล่ะว่าหัวหน้ายังอยู่อ่ะ
ใครจะไปรู้อ่ะ วันนี้มาแปลกอ่ะ
นั่นน่ะดิวันนี้เนี่ยผิดสังเกตปกติบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแทบจะไม่เจอตัวละวันนี้อยู่จนเย็นเลย แสดงว่า
นัดใครไว้แน่ๆ
ช่างเขาเถอะ ถ่ายต่อพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เหนื่อยแล้วว่ะ
โห
แล้วแกรู้ไหม การที่เราอยู่ด้วยกันสองคนทั้งออฟฟิศเนี่ย ตอนหลังเลิกงานแล้วเปิดแอร์เย็นขนาดเนี้ยมันเปลืองไฟนะเว้ย แล้วตอนเช้าแกมาก่อนคนอื่นอ่ะ แกก็เปิดแค่บางตัวพอไม่ต้องเปิดซะทุกตัว เข้ามาทีนะโอ้ยยังกับญี่ปุ่นขนาดย่อมเนี่ย
ก็ผมอยากไปญี่ปุ่นน่ะ
ความจริงแล้วอ่ะ อุณหภูมิ 25 องศา คืออุณหภูมิที่ร่างกายรู้สึกสบายตัวที่สุด เราก็เลยควรตั้งไว้ที่อุณหภูมิ 25 องศา แต่ถ้าเพิ่มอุณหภูมิเป็น 26-27 องศาแล้วยังรู้สึกสบายอ่ะ ก็ให้ปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น แอร์ก็จะทำงานน้อยลง และใครที่นั่งข้างหน้าต่างแล้วรู้สึกร้อนกว่าเพื่อนนะ ให้เอาต้นไม้มาวาง อย่างน้อยคือบังแสงแดดได้ หรือปิดม่านให้สนิทก็จะทำให้ความร้อนอ่ะ น้อยลงได้ ประตูอ่ะก็ควรปิดให้สนิทเพื่อที่ว่าจะไม่ให้ความร้อนอ่ะเข้ามาทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นจากค่าที่ตั้งไว้
ไหวไหมพี่
ขอบใจมาก และควรตั้งเวลาปิดแอร์1 ชั่วโมงก่อนกลับบ้านด้วย จะได้ประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดค่าไฟให้กับออฟฟิศด้วย ที่สำคัญไม่ต้องไปหาตังค์มาซื้อเสื้อกันหนาวแบบเนี้ย รู้จักไหมเซฟอะเซฟ
อ๋อไอ้ที่เขาเอาไว้อุ่นอาหารใช่ไหมพี่
นั่นไมโครเวฟ
อ๋อไอ้ที่เขาเอาไว้เก็บเงินใช่ไหมพี่
นั่นมันตู้เซฟ โอ้ยเหนื่อยกับแกจริงๆเลยเนาะ
พี่ ผมเห็นที่พี่ทำแล้วผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับพี่เอางี้แล้วกันนะผมว่าพี่ทำดีต่อไป อุ๊ยว่าแต่ตอนนี้5 โมงแล้วนะเดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้านละ ไหนๆจะเป็นคนดีแล้วอ่ะพี่ก็เป็นคนดีให้สุดเลยแล้วกันนะ นี่ฝากเก็บนี่ฝากเคลียร์นี่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยอุ๊ย ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบออกไปเลยครับฝากด้วยนะพี่นะได้ครับผม ได้พี่ เดี๋ยวผมรีบเลย
โอ้ยแกนี่มันจริงๆเลยตัว